แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปทางรัฐ เพื่อ รอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปทางรัฐผ่านแอป ThaID ซึ่งคลิปนี้จะมีความยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าดูภาพประกอบและดูช้าๆ หรือย้อนหลังดูได้ก็จะไม่งงนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยการลงทะเบียนวิธีนี้นะคะ จะมีอยู่สองวิธีย่อยๆ วิธีที่หนึ่งคือการลงทะเบียนแอป ThaID โดยการสมัคร ThaID ต้องไปที่จุดทำบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ วิธีที่สอง การลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐด้วย ThaID นั่นก็คือเราต้องลงทะเบียนแอป ThaID ก่อนนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดหรือลงทะเบียน ThaID แล้วนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้ที่เครื่องและทำการติดตั้งแล้วนะคะ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐแล้วกดสมัครใช้งาน สอง กดเข้าสู่ระบบด้วย ThaID เหมือนที่แอดบอกไว้ว่าต้องลงทะเบียนที่แอป ไอ ดี ก่อนนะคะ สาม ศึกษาข้อมูลกำหนดและความเป็นส่วนตัวจากนั้นก็กดยอมรับ จากนั้นระบบจะนำเข้าสู่แอป ThaID สี่ กรอกรหัสผ่านที่ผู้ใช้งานได้จากการลงทะเบียนแอป ThaID ห้า ระบบจะนำไปสู่การยืนยันตัวตนให้กดที่ยินยอมนะคะ หก กรอกรหัสผ่านอีกครั้ง เจ็ด จากนั้นระบบก็จะนำเข้าสู่แอปทางรัฐ แปด ระบุพินโค้ด หก หลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน เก้า เปิดการใช้งานสแกนใบหน้าโดยกดใช้งาน จากนั้นทำการสแกนใบหน้าเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ สิบ เมื่อผู้ใช้สแกนใบหน้าสำเร็จให้กดเริ่มใช้งาน และ สิบเอ็ด จากนั้นผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้บริการต่างๆบนแอปทางรัฐได้ทันที การลงทะเบียนแบบที่สองและสาม สามารถเข้าใช้บริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรได้ทันทีนะคะ สำหรับการลงทะเบียนแบบที่หนึ่งจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนที่ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐนะคะ วิธีก็คือ หนึ่ง เมื่อผู้ใช้งานอยู่ที่หน้าตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐแล้วนะคะ ให้ทำการสอดบัตรประชาชนที่ช่องสอดบัตรที่ช่องสอดบัตรเพื่อเข้าสู่ระบบ สอง ศึกษาการให้ความยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคลในการใช้ตู้แล้วกดตกลงนะคะ สาม กดเลือกเมนูเปิดใช้งานทางรัฐ และทำตามวิธีที่แสดงอยู่บนจอนะคะ สี่ เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจะได้ คิว อาร์ Code ไว้สแกนเพื่อเข้าใช้งานแอปทางรัฐต่อไป จากนั้นผู้ใช้งานนำบัตรประชาชนออกนะคะ ห้า เปิดแอปทางรัฐ จากนั้นเลือกหมวดหมู่ข้อมูลแล้วเลือกใช้งานเครดิตบูโรได้เลยนะคะ และผู้ใช้งานนะคะสามารถค้นหาจุดติดตั้งตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ เพื่อยืนยันตัวตนในการใช้บริการเครดิตบูโรได้ ด้วยแอปทางรัฐซึ่งมีอยู่ หก ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐแล้วเลือกหมวดหมู่ข้อมูล จากนั้นเลือกเมนูเครดิตบูโร สอง กดเลือกยืนยันตัวตนที่ตู้บริการ สาม ศึกษาคำแนะนำในการยืนยันตัวตนผ่านตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ แล้วกดถัดไปจนครบทุกขั้นตอนนะคะ สี่ เมื่อศึกษาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้กดที่ให้กดดูที่ตำแหน่งตู้บริการ ห้า หน้าตู้จะแสดงตำแหน่งตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐที่อยู่ใกล้ผู้ใช้งานจากนั้นกดเลือกไอคอนปักหมุด เพื่อดูข้อมูลในแต่ละตำแหน่งนะคะ และ หก เมื่อผู้ใช้งานเลือกตำแหน่งตู้ที่ต้องการแล้วก็ให้กดที่นำทาง เพื่อให้แอปนำทางไปที่ตู้ได้เลยนะคะ นี่คือการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปทางรัฐผ่านแอป ThaID นะคะ อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาและทำการติดตั้งลงทะเบียนและยืนยันตัวตนรอ รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจากภาครัฐ ซึ่งคาดว่าปลายปีนี้จะได้ใช้เงินอย่างแน่นอนนะคะ อัปเดต สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด